สวัสดีครับอันนี้ก็ เป็นของเราก็เพิ่งเปิดตัวจักรยานไปสักพักนะครับก็เป็น ตั้งชื่อร้านก็จักรยานไฟฟ้าพะเยานะครับง่ายดีเพราะผมอยู่จังหวัดพะเยาเนาะก็ขายหลายอย่างนะฮะก็อันนี้เราจะนำสินค้าเกี่ยวกับจักรยานหลากหลายรุ่นมาราคาประหยัดไม่แพงมากนี่เราก็มีการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีเก็บปลายทางนะครับแต่ขอมัดจำค่าขนส่งมาก่อนแล้วก็ที่เหลือไปเก็บปลายทางนะครับไงก็สนใจสั่งซื้อได้นะครับเราพร้อมส่งทุกวันนะฮะโอเคในจังหวัดก็ขายด้วยนะฮะนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงโอเคครับนี่เดี๋ยวผมก็ทดสอบให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะได้มานี่เป็นสีขาวแดงนะสวยงามมาก เป็น2ล้อนะครับมีไฟเลี้ยวมีอะไรด้วยนะฮะครับ นะครับ โอเคนะครับก็เร่งไปเลยอันนี้ก็มอเตอร์350วัตต์นะครับผม โอเคนะครับโอ้โหวิ่งชิวเลยครับสุดยอด โอเคครับไงสนใจทักมาร้านจักรยานไฟฟ้าพะเยานะครับ